ว่าแต่นายเรียกฉันทำไมเหรอ สาเหตุที่ฉันเรียกนายมาน่ะ ก็เพราะว่าพี่ชายฉันน่ะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะฉันก็เลยจะชวนนายไปรับพี่ชายฉันหน่อย แล้วไม่ใช่ต้องไปกับนายด้วย ก็แค่ชวนไปเฉยๆ โอเค ไปก็ไป โอ้ไง ไอ้น้องชายสุดแสนจะกระจอกของฉัน เออไงพี่ผมมารับพี่แล้ว แล้วใครสั่งให้แกมารับฉันไม่ทราบเหรอฮะ เอาก็พี่บอกให้ผมมารับเองไม่ใช่หรือไง เออว่ะลืมไปนะน้องชายขอโทษด้วยละกัน แล้วว่าแต่พี่เรียกผมมาทำอะไรที่นี่ล่ะ สาเหตุนั่นเหรอ ก็เพราะว่าตอนนี้น่ะกำลังเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อะไรสงครามโลกอะไร มันเป็นสงครามที่หมากับแมวจะปะทะกันแบบดุเดือดและเลือดพล่านเชียวล่ะศึกสงครามนี้เราเรียกว่า มหาศึกหมาชนแมวน่ะ ฮะ เอาเถอะ เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้แกฟังทีหลังแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อน เพราะมันอาจจะมีคนแอบฟังเราอยู่ก็ได้
ให้ตายสิไอ้พวกนั้นชิไปก่อนจนได้ฝากไว้ก่อนเถอะนะ แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราคงต้องรีบไปบอกหัวหน้าเราก่อนแหละ ไปแล้วชวบ
โอเคพี่ นี่ถึงบ้านผมแล้ว โอ้นี่บ้านของนายแล้วเนี่ยกระจอกเหมือนหน้าตานายเลยจริงๆนะอะฮิวฮิวเอ๊ะแล้วว่าแต่นั่นเป็นใครนะ
เฮ้ย แกเป็นใครวะ ฉันต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายถาม แกเป็นใครก็ไม่รู้ฮะ บอกชื่อมา
เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเออ อันนี้พี่ชายฉันเองนะ เฮ้อเอาเถอะ ฉันขอโทรศัพท์หาเพื่อนฉันก่อนนะ เราจะได้เตรียมพร้อมสู้กับพวกแมวในศึกครั้งนี้นะเพื่อนเพื่อนว่ายังไง เออเมียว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 โอเคพี่ฉันพูดอะไรเนี่ยเฮ้ยไงโบมาแล้ว มีอะไรให้โบรับใช้หรือเปล่า ฮะ นี่เหรอเพื่อนของพี่น่ะ โอ้ใช่หน้าตามันดีนะแต่ว่าเสียงมันดูแปลกๆไปหน่อยนะมันเก่งเรื่องดาบเลยเนี่ยเฮ้ยพวกนายบ่นพึมพำอะไรเนี่ยเนี่ยแหละเพื่อนฉันเป็นไงล้อใช่ไหมล่ะ เอาเถอะ เราเลิกคุยโมโอ้อวดกันแค่นี้เถอะ เราไปสู้กับพวกแมวกันดีกว่า ไปทุกคนออกเดินทางได้เลย เป็นยังไงบ้างเหรอ หลังจากที่นายได้ไปสืบข่าวของพวกนั้นมาน่ะ
ก็มันก็คุยเรื่องถึงพวกเรา มันก็น่าจะเริ่มเปิดสื่อเร็วๆเนี้ยครับผม ฉันเป็นดวงอาทิตย์อย่าสนใจฉันเลยฉันเป็นแค่ดวงอาทิตย์
แปลงร่าง เฮ้ยตายซะ โปรดติดตามตอนต่อไป